นะสั่นรักแม่เว้ย
หนักเงินเหรียญบ่ทันได้มาเมียนเนาะ
ไปมักล้างมือนำมันนี่ของก็เลยบ่งาม
แม่แล้วก็ปลูกเป็นหมากเป็นหยังดีอยู่แต่ว่า
กองขวดก็ลืมหานี่ค่ะกระเป๋ามาส่ง้
โอ
เปิดกระเป๋าไม่จังได้เหรียญพ่อไอ้ว่าเอาคุณสาวคุณตาหมดว่าซั่นว่า
หมดไปจอขนมแล้ววะเพิ่นว่ายังว่ากันอยู่
มันยังใส่กระเป๋านิดหน่อยนี่
กระเป๋าเขาไม่ได้ไป
ใช่
คือกับตัวหลายๆโอ้ย
สวัสดีค่ะคุณยายสบายดี
จ้า ไม่มาดังๆ
สุขภาพแข็งแรง
บ่แข็งแรงก็ได้
แค่ข่อยพ่อมันละเก็บเอาไม่ช่วยกิน ว่าสิบอกอยู่มือคือบักที่ไข่โอ้ยที่เสียมาบ่อึดเลยเนาะ
ค่อยเก็บอันเก็บไปเพิ่นเอาไปวัด
ขึ้นวัดก็มาเก็บเอาได้เนี่ย
ใช่ เจอ เจ้าเฮ็ดหยังพ่อลุง
ว่าขับรถก่อน
ป้าคือเก่งแต่ขับรถตาม เนี่ยเพิ่นนั่นไหลอย่าไปสูบอยู่ มาได้ทุกอย่างเลยนี่บ่ขาดทุนเฮาป้าปองเลย
เออมันอาจจะพาหม้อหน่อไม้เนาะตำไปต้มไปกิน มาไปปลูกพร้อม
นี่
อันนี้
นี่มันหน่อยตัวนี้
แซ่บแซ่บ
กันหมูบ่ดูดนี่ของกินแล้วบ่อื้อ
โอ้ยเนาะจะแม่นปล่อยหมูมาดูด
มาฟอง สีหอมหอมจะละแม่ต้มเลย
แซ่บไปนู้น
กระเป๋าคนแรกเหรียญบาทมาพันเหรียญเงินเหรียญมา1,000พุ่นมื้อนี่
ไป
ดูดของดูยังกินนู่น
เป็นหยังคือมาดูดถิ่ม
อันนี้
นี่มันหน่อยตัวนี้กันหมูบ่ดูดนี่ของกินแล้วบ่
แซ่บแซ่บ
โอ
อื้อ้
ยเนาะจะแม่นปล่อยหมูมาดูด
มาฟอง สีหอมหอมจะละแม่ต้มเลย
กองขวดก็ลืมหานี่ค่ะกระเป๋ามาส่ง้
โอ
เปิดกระเป๋าไม่จังได้เหรียญพ่อไอ้ว่าเอาคุณสาวคุณตาหมดว่าซั่นว่า
หมดไปจอขนมแล้ววะเพิ่นว่ายังว่ากันอยู่
มันยังใส่กระเป๋านิดหน่อยนี่
กระเป๋าเขาไม่ได้เป็นอะไร
เอาต้มอยู่หม้อซิเบิ่งอัน
นี่ตู้เย็นนั่นล่ะเขาเรียกมาเฮ็ด
กินตู้เย็นบ่
ไป
ดูดของดูยังกินนู่น
เป็นหยังคือมาดูดถิ่ม
จะเบิ่งเอื้อยเจ้าอยู่ปันเอื้อยเจ้าปันบักพริกอ่ะ
เอ้ยเนาะยายหมานนี่บ่เคย สิอยู่จักเทื่อเด้
หมูนี่เขามาดูดหมูขึ้นยายเป่ามาดูด
ว่าเปิดประตูก็เปิดเปิดอะไรเนาะเปิด คนหลงว่ารถเนาะขึ้นหรอรถตัว เปิดประตูก็ได้
เนี่ยเพิ่นนั่นไหลอย่าไปสูบอยู่ มาได้ทุกอย่างเลยนี่บ่ขาดทุนเฮาป้าปองเลย
เออมันอาจจะพาหม้อหน่อไม้เนาะตำไปต้มไปกิน มาไปปลูกพร้อม
นี่ ไป
ดูดของดูยังกินนู่น
เป็นหยังคือมาดูดถิ่ม
ไปมักล้างมือนำมันนี่ของก็เลยบ่งาม
แม่แล้วก็ปลูกเป็นหมากเป็นหยังดีอยู่แต่ว่า
ในตู้เย็นนั่นล่ะเขาเรียกมาเฮ็ด
กินตู้เย็นบ่
ใจ นั่นอยู่แต่มือเราเย็นเลย เอลีปลูกผักกันนะไอ้ยาก็ไปยอก
ไม่ยังกินแรงนี่
รอบแรกเงินเหรียญมา1,000เหรียญ5เหรียญ ไม่หนัก
นะข้างนักแม่เว้ย
หนักเงินเหรียญบ่ทันได้มาเมียนเนาะ
ใจ นั่นอยู่แต่มือเราเย็นเลย เอลีปลูกผักกันนะไอ้ยาก็ไปยอก
ไม่ยังกินแรงนี่ นี่ก็กบหน่อยปนใจตรงเนี้ยเนาะ โอ้อะไรอยากเลย
มันหล่อนเราใหม่โอ้
มีกบอยู่ดิตะกี้แล้วกูบังฮุงเตี้ยไหมแต่สะอ่อนแต่สะอ่อนที่เตี้ยที่เขา นะข้างนักแม่เว้ย
หนักเงินเหรียญบ่ทันได้มาเมียนเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแต่แม่แหละลูกก็คือกันละแม่เอ้ย
ทำ ตาม
สภาพนี้ก็ตามแบบสภาพนี่แหละ
ตามสภาพนี่
หลังบ้านแล้วอยู่บ่อืดอยู่นู้น
กระเป๋าเขาเรียกเหรียญบาทมาพันเหรียญเงินเหรียญมา1,000พุ่นมื้อนี้
อันนี้
นี่มันหน่อยตัวนี้
แซ่บ
หมูบ่โดนมีของกินแล้วบ่
โอ้ยเนาะจะแม่นปล่อยหมูมาดูด
สีหอมหอมใช่ไหมแม่ต้ม
แซ่บแพ็คข่อยพร้อมนั่นล่ะเก็บเอามันเจ้ากิน ว่าสิบอกอยู่มือคือบักที่ไข่โอ้ยที่เขียนให้บ่อึดสนุก
ค่อยเก็บอันเก็บไปเพิ่นเอาไปวัด
ขึ้นวัดก็มาเก็บเอาได้ไงตอนขวดก็ลืมหานี่ค่ะกระเป๋ามาส่ง
โอ้
เปิดกระเป๋าไม่จังเงินเหรียญพ่อไอ้ว่าเอาคุณสาวคุณตาหมดว่าซั่นว่า
หมดไปจอขนมแล้ววะเพิ่นว่ายังว่ากันอยู่
กระเป๋านิดหน่อยนี่
กระเป๋าเขา
บ่
เที่ยวมาเอานั่นเอาพริกเอาบักนาวเอาผักทิ้งผักยัง
ยายเก็บพริกซอย
เบิดหน่วย
แต่อ่อน
ว่าสิซื้อเหรียญสอง
โอ้ยบ่ว่าแต่แม่แหละลูกก็คือกันละแม่เอ้ย
ทำ ตาม
สภาพนี้ก็ตามแบบสภาพนี่แหละ
ตามสภาพนี่
หลังบ้านแล้วอยู่บ่อืด
แม่เพิ่นนั่นหลายจะไปสูบอยู่ มาได้ทุกอย่างเลยนี่บ่ขาดทุนเฮาป้าปองเลย
เออมื้อหน้าสิพาหม้อหน่อไม้เนาะตำไปต้มไว้กิน มาไปปลูกพร้อมโอ้นี่หน่อย
เอาต้มอยู่หม้อซิเบิ่งอัน
ใจ นั่นอยู่แต่มือเราเย็นเลย เอลีปลูกผักกันนะไอ้ยาก็ไปยอก
ไม่ยังกินแรงนี่
ใจ นั่นอยู่แต่มือเราเย็นเลย เอลีปลูกผักกันนะไอ้ยาก็ไปยอก
ไม่ยังกินแรงนี่
บ่
เที่ยวมาเอานั่นเอาพริกเอาบักนาวเอาผักทิ้งผักยัง
ยายเก็บพริกซอย
เบิดหน่วย
แต่อ่อน
ว่าสิซื้อเหรียญสอง
ไอ้อย่างคนนั้นไม่ส่งไม่ที่กินวะนี่
อันหลายบ่ให้เจ็ดไปจูบเนี่ย
แล้วมือเย็น มือร้อน
แล้วมือเย็นใจเย็น
อยากกินตำบักหุ่งมานี่ยัง
มือเย็นใจเย็นเด้อจังสิปลูกของเป็นมาเป็นนั่นได้
มือร้อน งานละมือเย็น มือห้อน
แล้วมือเย็นใจเย็น
น้องว่าผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งมานี่ยังไง
มือเย็นใจเย็นเด้อจังสิปลูกของเป็นหนาเป็นนั่นได้
มือห้อน
ใจ นั่นอยู่แต่มือเราเย็นเลย เอลีปลูกผักกันเลยไอ้ยาก็ไปย่อ
ไม่ยังกินแรงนี่
ใจ นั่นอยู่แต่มือเราเย็นเลย เอลีปลูกผักกันเลยไอ้ยาก็ไปย่อ
ไม่ยังกินแรงนี่
บ่
ลุงมัดร้าน
อันเฮาบ่ได้เก็บไปแต่เพิ่นก็มาเก็บ
เจ้าเที่ยวมาเอานั่นเอาพริกเอาบักนาวเอาผักเอาพริกผักยัง
ยายเก็บพริกซอย
นี่ก็เบิดหน่วย
แต่อ่อน
ว่าสิซื้อเหรียญแขกข่อยพร้อมนั่นล่ะเก็บเอาไม่ได้กิน ว่าสิบอกอยู่มือซื้อบักพริกให้โอ้ยที่เสียมาบ่อึดสนุก
ค่อยเก็บอันเก็บไปเพิ่นเอาไปวัด
ซุมวัดก็มาเก็บเอาได้เนี่ย
เอาต้มอยู่หม้อซิมเบิ่งอัน
ว่าเปิดประตูออกเปิดเบิกอะไรเนาะเปิด คนหลงว่ารถเนาะขึ้นของรถตัว เปิดประตูก็ได้
จะเบิ่งเอื้อยเจ้าอยู่ปั้นเอื้อยเจ้าปั้นบักพริกอ่ะ
เอ้ยยายหมานนี่บ่เคย
หน้าบ้านแล้ว
สิอยู่จักเทื่อเด้
หมูม่วนเขามาดูดหมูขึ้นยายป้ามาดูด
อันนี้
นี่มันหน่อยตัวนี้กันหมูบ่ดูดนี่ของกินแล้วบ่
แซ่บแซ่บ
โอ
อื้อบักเขือมา
้ยเนาะจะแม่นปล่อยหมูมาดูด
มาฟอง สีหอมหอมใช่ไหมแม่ต้มเลย
อืม แย่ผมเกิดน่ะ
เอ้ยแต่สะอ่อนนะ
เลือดเกลือขี้ดินอยู่ อันข่อยลงมาแม่นข่อยปลูกดอกมีแต่เราปลูกลงปีใดก็ได้
เอาอัน
บ่คงอันเตี้ยมันเป็นแต่สะอ่อนเด้
อืม
ผู้ใดเห็นก็สะอ่อน
นั่นแหละ นี่ก็กบหน่อยปนใส่เบิ่งแน่เนาะ โอ้อะไรอยากเลย
มันหล่อนเราใหม่โอ้ขวาใช่ไหม
มีกบอีดีตะกี้แล้วปลูกบักฮุงเตี้ยแม่แต่สะอ่อนแต่สะอ่อนที่เตี้ยที่ข่อย
อันน่ะ
เอาต้มอยู่หม้อซิมเบิ่งอัน
ตองขวดก็ลืมหานี่ค่ะกระเป๋ามาส่ง้
โอ
เปิดกระเป๋าไม่จังไม่เหรียญพ่อไอ้ว่าเอาคุณสาวคุณตาหมดว่าซั่นว่า
หมดไปจอขนมแล้ววะเพิ่นว่ายังว่ากันอยู่
มันยังใส่กระเป๋านิดหน่อยนี่
กระเป๋าเขา
อันนี้
นี่มันหน่อยตัวนี้กันหมูบ่ดูดนี่ของกินแล้วบ่
แซ่บแซ่บ
โอ
อื้อบักเขือมา
้ยเนาะจะแม่นปล่อยหมูมาดูด
มาฟอง สีหอมหอมใช่ไหมแม่ต้มเลย
อืม แย่ไปนู้น
กระเป๋าเขาเรียกเหรียญบาทมาพันเหรียญเงินเหรียญมา1,000พุ่นมือนี่
แขกข่อยพร้อมนั่นล่ะเก็บเอาไม่ได้กิน ว่าสิบอกอยู่มือซื้อบักพริกให้โอ้ยที่เสียมาบ่อึดสนุก
ค่อยเก็บอันเก็บไปเพิ่นเอาไปวัด
ซุมวัดก็มาเก็บเอาได้เนี่ย
บ่
ลุงมัดร้าน
อัน
เจ้าเที่ยวมาเอานั่นเอาพริกเอาบักนาวเอาผักเอาพริกผักยัง
เฮาบ่ได้เก็บไปแต่เพิ่นก็มาเก็บ
ยายเก็บพริกซอย
นี่ก็เบิดหน่วย
แต่อ่อน
ว่าสิซื้อเหรียญ เดี๋ยว
ไอ้ห่างเอานั่นไม่ส่งไม่ที่กินวะนี่
มันหลายบ่ให้เจ็ดไปจุบเนี่ยไป
จะดูดของดูยังกินนู่นเลย
โอ้ยบักเขือบัก
เป็นหยังคือมาดูดถิ่ม
มันน่าดูมันมากล้างมือน้ำมันนี่ของแต่ไม่บางงาม
เก็บ
ที่แม่แล้วก็ปลูกเป็นหมากเป็นหยังดีอยู่แต่ว่าแล้ว
พี่อยู่พี่นะมาเก็บพี่อ่ะ
ใช่ แลกไม่เฮ็ดหยังหลายแท้
กระเป๋าบ่มีสิบก็ยังถืออยู่เนาะคือว่าถือที่มันมีสิบเนี่ยบุ
แลกไม่แห้งหลายแท้
บอกจ้า
แรกไม่ไปทอดนี่
เงินเหรียญ
ตอนขายของกัน
อ๋อมันขายของเนาะ
ไอ้ช่วง
จะเบิ่งเอื้อยเจ้าอยู่ปันเอื้อยเจ้าปันบักพริกอ่ะ